สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำการพิมพ์เอกสารด้วยเสียงผ่าน Google ซึ่งจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่พิมพ์เอกสารปริมาณมาก หรือว่าใช้บันทึกการประชุมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยว่าเราจะทำได้อย่างไร ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดไปที่ Google ก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย เราก็มาที่ตรงนี้มุมด้านขวาบน จากนั้นเลื่อนหาคำว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอกสารนะครับ แล้วเราคลิกหนึ่งครั้งก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ หน้าตาในเอกสารของ Google ก็จะคล้ายๆ Word ของเรา แต่ว่าจะมีความสามารถพิเศษคือนี้เราสามารถพิมพ์ด้วยเสียงได้นะครับ ขั้นตอนให้เราไปที่เครื่องมือ แล้วจากนั้นให้เราคลิกคำว่าพิมพ์ด้วยเสียง หรือว่าเราจะกด Ctrl Shift S ก็ได้นะครับ อันนี้ต้องมีไมโครโฟนด้วยนะครับ หรือว่าต่อ handset หูฟัง หรือว่าใช้ผ่านโน้ตบุ๊ก แต่ถ้า พี ซี ก็ต้องมีหูฟังเชื่อมต่อด้วยนะครับ กดเข้าไปเลยพิมพ์ด้วยเสียง อ่ะโอเค ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูปไมโครโฟน หลังจากนั้นเราสามารถเลือกภาษา ก็คือภาษาที่จะป้อนเข้าไป เพื่อจะพิมพ์ข้อความ หรือว่าบันทึกอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถเลือกได้หลายภาษาเลย ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ แต่นี้เอาเป็นเวอร์ชันภาษาไทย เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยเห็นไหมข้อความทุกข้อความจะขยับไปตามเสียงของเราที่เราพิมพ์ อันนี้ต้องพูดให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมายกตัวอย่างกันดู สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพิมพ์ด้วยเสียงผ่าน Google เห็นไหมครับ ก็จะพิมพ์ไปตามสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราสั่งเข้าไปป้อนด้วยเสียงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะหยุดเราก็กดหนึ่งครั้ง อ่า แบบนี้ ทาง Google ก็จะหยุดคำสั่งตรงนี้ไว้ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการบันทึกล่ะ จะทำยังไงก็ไปที่คำว่าไฟล์ มาที่คำว่าดาวน์โหลด ก็จะมีรูปแบบของนามสกุลไฟล์นะครับ สกุลไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น .docx อันนี้ก็คือนามสกุลของ Microsoft Word นั่นเอง Word ทั่วไปที่เราใช้งานพิมพ์เอกสารทั่วไป หรือจะเป็นรูปแบบของ Open Document ก็จะมีหลายรูปแบบ เราก็บันทึกในส่วนของ Word เพื่อใช้งาน คลิกเข้าไปเลย ทาง Google ก็จะดาวน์โหลดมาตรงนี้นะครับ ด้านล่าง บางเบราว์เซอร์นะครับ อันนี้ผมใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome บางเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น Firefox หรือว่า เอ่อ ไอ อี หรือว่า Safari อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะอาจจะดาวน์โหลดต่างกัน อันนี้ผมใช้ Google Chrome ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เราก็กดเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะรันไปสู่ Microsoft Office สองพันสิบ นะครับ อันนี้ผมใช้ สองพันสิบ เห็นไหมครับ เนื้อหาข้อความที่เราพูดก่อนหน้านี้ก็จะปรากฏตรงนี้ เราก็ทำการบันทึกเก็บไว้ใช้งาน หรือว่าจะแก้ไขก็ได้นะครับ เพิ่มในรายงานการประชุม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆมาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนสมาชิกในรูปแบบของการพิมพ์เอกสารด้วยเสียง โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย ติดขัดตรงไหนก็สามารถทักมาได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ